เดิมเป็น job type เดิมๆในเรื่องของ การเบิกจ่ายงบประมาณซึ่งมาทางรัฐบาลท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านวิทยากรและก็ผู้เข้าร่วมภาครัฐนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดหาพัสดุสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านคลังได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์นะครับ ให้ ทำงานด้านนี้โดยตรงนะครับ ก็ก็จะได้รับทราบนะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่พัสดุและหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุจะทราบถึงงบงบมากเลยเพราะอยู่หน่วยสื่อสารนะครับ ก็มีประสบการณ์พุทธศาสนาต่างๆนะครับ ตัวผมเองก็ได้รับมอบหมายให้กำกับในมิติด้าน
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ให้กับผู้ปฏิบัติงานของวันนี้เป็นขององค์กรปกครอง
ผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็รู้สึกดีใจ โรคระบาดที่เรารับทราบกันเป็นอย่างดีก็เรื่องโควิดนี่แหละครับทำให้เรา
มาตรา สิบห้า หมวดยังเป็นกฎหมายแม่ที่ยังเป็นร่มนะคะเป็นร่มของกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างของประเทศไทยใหม่ว่าเราจะเดินไปในเรื่องของเส้นทางของการจัดซื้อจัดจ้างที่ทั้งหมดนะคะเพียงแต่วันนี้คัดแล้วก็สรุปสาระสำคัญที่
ใช่ ครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาช่วงสู่การ
ค่ะ อ่ะมาเลยนะ
บรรยายแล้วกันนะครับและเดี๋ยวถ้ามีข้อสงสัยสามารถท่านจะต้องศึกษาแล้วก็เข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับว่าเราจะใช้วิธีปฏิบัติ
ค่ะโอเคค่ะ เพราะว่าเรื่องของการใช้งบประมาณเนี่ยแน่นอนค่ะว่าจะต้องผ่านกฎหมายการเรื่องของระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐค่ะ
รายละเอียดสินค้าพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุนให้ใช้
อ่า ค่ะ
วิธีงานของรัฐนะครับให้สามารถปฏิบัติงานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทางคณะกรรมการนโยบายจัดซื้อ
แต่โดยส่วนตัวของวิทยากรเนี่ยคิดว่านอกเหนือจากคัมภีร์ของนักพัสดุเนี่ยที่